โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูร้าน Flying World นะครับ ซึ่งเป็นร้านของผมเองนะครับ ก็จอดรถง่ายๆครับ จอดที่ วัดพระพิเรนนะฮะ แล้วก็ ออกจากประตูทางออกวัดมานะครับ ร้านเราอยู่ซ้ายมือ จุดสังเกตง่ายๆครับ จะมีร้านขายกาแฟอยู่ด้านหน้า อันนี้ครับก็จะเป็นร้านดั้งเดิมเลยนะครับ ก็สมัยก่อนมาใช้อีกชื่อหนึ่งชื่อคงศักดิ์พาณิชย์ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อ Flying World นะฮะ ก็เปิดมาประมาณสักห้าสิบหกสิบปีแล้วละก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ ในช่วงนี้สินค้าใหม่ หรือที่มีโปรโมชั่นนะครับ เราก็จะมาโชว์ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว intro ไปทีละชั้นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแมสออกแล้วกันนะ จะได้ อันหน่อยเพราะอยู่ในโซนปลอดภัยแล้ว พนักงานที่นี่ฉีดยาทุกคนนะครับสองเข็มแล้วนะฮะ แล้วก็มีการตรวจโควิดอยู่เรื่อยๆนะ ก็ ชั้นวางแรกนะครับ ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวก น้ำมันเครื่องมอไซค์นะครับ หลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Liqui Moly Repsol Motul Castrol Valvoline นะครับ เอล ท็อปวัน หรือพวกของ Honda นะครับ Shell ก็มีนะฮะ แล้วก็มีของพวกปตท ตรงโซนพวกนี้ครับก็จะเป็นของ น้ำมันโช้คอัพ ซึ่งเรามีเก็บครบทุก line number นะครับ ตั้งแต่เบอร์ สองจุดห้า จนถึงเบอร์ ยี่สิบ เลย เอาง่ายมาที่เดียวครบทุกอย่างจริงๆนะ สำหรับร้านผมนะครับ Fast to Fly นะฮะ หรือ Flying World อ่า นี่ครับ จะเป็นสินค้า ที่เกี่ยวกับการ maintenance มอเตอร์ไซค์นะครับ ตั้งแต่ทำความสะอาดหมวกกันน็อก ทำความสะอาดชิล ล้างโซ่นะครับ แล้วก็มีทั้งตัวเคลือบโซ่ ออฟโรด ทางเรียบ มีครบหมดเลย มีหลายยี่ห้อนะครับ ตั้งแต่โมตุน ฟูโตไล ลูป เจ็ดสิบเอ็ด ทอโก้ เลปโซ นะครับ โมโตเล็ก นะครับ มีครบๆเลย แบรนด์คนไทยต่างประเทศ มีหมด นะฮะ ถัดมาอีกโซนหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ตรงนี้ครับ เราเก็บหลากหลายยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าของผมน่าเยอะสุดในเมืองไทยแล้ว แล้วก็รองรับรถยนต์ในท้องตลาด หรือว่ามี extra ในบางส่วนอย่างพวกรถซุปเปอร์คาร์ ไฮเปอร์คาร์ บางส่วนก็รองรับได้ครับ หรือว่าจะให้จัดหาให้ก็ยินดีครับ นะฮะ แล้วก็มีแบรนด์พวกหัวเชื้อ Additive นะครับของ Wise ซึ่งปีนี้เรากับ Wise นะครับเป็น partnership กัน ในการที่จะ สปอนเซอร์นักแข่งแล้วก็ทำการตลาดร่วมกันนะครับสำหรับแบรนด์คนไทยครับ Wise นะฮะ แล้วก็พวกแบรนด์น้ำมันโมบิลนะครับน้ำมันเครื่องโมบิลเรามีครบๆนะครับผมอ่าถัดมาในส่วนของเกียร์ธรรมดา ที่เป็น performance high performance ก็จะมีของยี่ห้อ Torco ครับซึ่งเป็น racing oil เลยนะครับ โอ ดับเบิลยู เอส Red Y นะครับ Red Line Motul นะครับ Valvoline อะไรพวกเนี้ยเกรดรองๆลงมาเรามีหมดเลยนะฮะ ถัดมาครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโซนของ หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของยูเครนนะครับซาโดท็อปสุดแล้ว นะถ้าจะเห็นจากราคาก็ไม่ธรรมดา นะฮะ Redline ก็มีโมตี้ก็มีนะครับ แล้วก็มาพวกหัวเชื้อของวากอสญี่ปุ่นครับผม พวกเศษไซส์หนึ่งลิตรของน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับมีครบหมดเลยทุกเบอร์มีให้เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Liqui Moly Castrol Shell ปตท ซิกมีครบหมดเลย อ่ะมาในส่วนของโมตุนนะครับตรงนี้เป็น section ของโมตุนหมดเลยทั้งรถส่วนมากเป็นรถยนต์นะในโซนนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้ครับหัวเชื้อ ที่แพงที่สุดในร้านหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะ เอส โอ ดี วัน Plus นะดูราคา สี่พันห้าร้อย ราคาโคตรโหดอ่า มาในโซนของน้ำมันเกียร์ครับอ่ะน้ำมันเกียร์อยู่ด้านบนอ่าพวกนี้ก็เป็นพวก โอ อี นะครับของห้าง นะครับข้างบนก็เป็นพวกน้ำมันเครื่องวากอสนะฮะ พวกนี้ก็เป็นของห้างนะครับโตต้านะครับน้ำมันเรือสองจังหวะ มีครบนะครับ additive ที่เติมไว้สำหรับรักษา คุณภาพของน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลในเรือก็มี นะครับน้ำมันเบรกผมว่าน้ำมันเบรกผมน่าเก็บเยอะสุดในเมืองไทยละแบมโบโมตุนนะฮะ เอเต้ดิกเซลโมโทนิก นะเบลเล เชลปตทคาสตอล เนี่ยครับโททาวของศูนย์โตโยต้าเราก็มี นะฮะมีกันให้ครบไปเลยเอาให้สะใจเท่านั้นยังไม่พออ่ะมาในโซนของจาระบีครับ ตรงนี้จะเป็นจาระบีหลากหลายการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้งานทั่วไปทนความร้อนใช้กับอุตสาหกรรมอาหาร นะครับมีหลายยี่ห้อ นะครับจระเข้เทรน จาระบีสเปรย์บอสนี่ของ จี ทู นะครับเบสโก้ของ Isuzu นะครับโมลี่แลนด์ ซี อาร์ ซี นะครับจาระบีกันน้ำเราก็มีมีให้ครบเอาให้สะใจนะฮะ ถัดมานะครับจะมาในโซนของ ตัวน้ำยาหม้อน้ำนะครับน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยโซนด้านบนเนี่ยจะเป็นพวกแบรนด์ high performance หรือเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับอย่างเช่น Vario Sunoco Word Castrol Motul Liqui Moly Redline Motul Top One นะครับอย่างของพวกห้างครับก็มีครับอย่างเนี้ยครับของตัวเอ่อของ Honda เอง Isuzu นะครับมีครบเลยนะ สเปรย์ครับจาระบีจาระบีอุตสาหกรรมอะไรมีครบนะครับ สเปรย์นะครับ อย่างพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น cleaner ทำความสะอาด หล่อลื่นรางกระจก นะครับพ่นใต้ท้องรถนะฮะ ทำความสะอาดห้องเครื่อง น้ำยาเช็ครั่ว นะครับ brake cleaner เราก็มี อ่านะครับ แล้วก็พวกจาระบีทองแดงเราก็ขายอยู่ รวมถึงพวกน้ำกรงน้ำกลั่นนะครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์นี่ ทางเราก็จะเป็นตัวแทนของ Meguiar's นะครับ Official ในประเทศไทยนะครับ Meguiar's เราก็มีครบๆทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาทำตัวของ Car Care ของ Liqui Moly ด้วยนะครับ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับแบรนด์ Liqui Moly นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน น้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Liqui Moly Motul Dex Oil Moty เอช เค เอส นะฮะ Valvoline ปตทนะฮะ Pulsar ก็มีนะครับ น้ำมันพวกเกรดถูกเกรดทั่วไป ตามท้องตลาดก็มี ดับเบิลยู ดี สี่สิบ มีครบทุกรุ่น ไม่ใช่เฉพาะตัวจาระบีนะครับ พวกที่เป็นดูแลรักษารถยนต์ล้างคาบงคาบู มีหมดนะฮะ อันนี้ครับจะเป็นในส่วนของพวกหัวเชื้อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง อุดรั่ว อุดรั่วหม้อน้ำ อุดรั่ว power นะครับ โอเมก้าก็จะเป็นพวกจาระบีหัวเชื้อต่างๆ เวิร์ด นะครับ ตัวนี้ของเราก็เป็นตัวแทนของเวิร์ดเยอรมันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังอยู่ในโซนของหัวเชื้อน้ำมันเครื่องอยู่ นะครับ บอกเราว่าเยอะจริงๆ ก็จะมี Ceratec ครับ ซี อาร์ ซี เอ็กซ์ วัน อาร์ นะฮะ ทอโก้นะครับ วิน โพลองนะครับ เอส ที พี โอ ดับเบิลยู เอส NASA เอช เค เอส เพนไลท์นะฮะ นี่มีครบหมดเลย นะครับ แล้วก็โซนเกือบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกจาระบีประเก็นนะครับ และกาวจาระบีนะครับ พวกกาวยาง หรือกาวทาประเก็นต่างๆ พวกทรีบอลนะครับ พวกตัวท็อปท็อปตัวแพงๆก็มีหมด หรือถ้าไม่มีเราก็สั่งให้ได้ เพราะเราเป็นตัวแทนของทรีบอลประเทศไทยนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำยาหม้อน้ำในโซนของพวกแบรนด์ค่ายรถยนต์นะครับ นิสสัน มิตซู โตต้า นะครับ ไอซิน นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นพวกโซนน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับที่ร้าน Fast to Fly หรือ Flying World วรจักรนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสินค้า เพิ่มเติม หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับช่องทางนะครับ มี ไลน์ แอดครับ แอท ไซน์ Fast to Fly เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง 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 ห้า สี่ สอง หนึ่ง ห้า ถึง หก เพจน้ำมันเครื่องแท้ต้อง Fast to Fly นะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนี้เรามี location อยู่นะครับ พิมพ์ว่า Flying World หรือ Fast to Fly วรจักรนะครับ ตรงนี้จะตั้งอยู่ริมถนน ของ ถนนวรจักรเลยนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางนะครับ สวัสดีครับ